พี่น้องทุกคนสบายดีนะครับเช้าวันนี้นะฮะ ขอบคุณพระเจ้านะฮะ เราจะดูใน พระคัมภีร์ด้วยกันครับในพระธรรม ปฐมกาลนะครับบทที่45ข้อ1ถึง8ครับ เดี๋ยวผมดูในนี้แป๊บนึงนะฮะ ปฐมกาลบทที่45ข้อ1ถึง8นะครับบอกว่า โยเซฟอดกลั้นต่อหน้าบรรดาผู้ที่ยืนอยู่ ต่อไปอีกไม่ได้ก็ร้องสั่งว่าให้ทุกคนออกไปเสียเถิด จึงไม่มีผู้ใดยืนอยู่ด้วยเมื่อโยเซฟแจ้งพี่น้องรู้จักตัวท่าน แล้วโยเซฟร้องไห้เสียงดังจนคนอียิปต์ทั้งหลายได้ยินและคนในสำนักพระราชวังฟาโรห์ได้ยินโยเซฟบอกผู้พี่น้องว่าเราคือโยเซฟบิดาของเรายังมีชีวิตอยู่หรือฝ่ายพี่น้องที่ไม่รู้ ที่จะตอบประการใดเพราะตกใจกลัวที่เผชิญหน้ากับโยเซฟ โยเซฟจึงบอกพี่ชายว่าเชิญเข้ามาใกล้เราเถิดเขาก็มาเข้ามาใกล้แล้วโยเซฟว่าเราคือโยเซฟน้องที่พี่ขายมาอย่างอียิปต์แต่บัดนี้อย่าเสียใจไปเลยอย่าโกรธตัวเองที่ขายเรามาที่นี่ เพราะว่าพระเจ้าทรงใช้เรามาก่อนหน้าพี่เพื่อจะได้ช่วยชีวิต เพราะมีการกันดารอาหารในแผ่นดิน2 ปีแล้ว ยังอีก5 ปีจะไถนาหรือเกี่ยวข้าวไม่ได้เลยพระเจ้าทรงให้ใช้เรามาก่อนพี่เพื่อสงวนคนที่เหลือส่วนหนึ่งบนแผ่นดินไว้ให้พี่ และช่วยชีวิตของพี่ไว้ด้วยการช่วยกู้อันใหญ่หลวง ฉะนั้นมิใช่พี่เป็นผู้ให้เรามาที่นี่แต่พระเจ้าทรงให้มาพระองค์ทรงโปรดให้เราเป็นเหมือนตัวบิดาฟาโรห์เป็นเจ้าในราชวังทั้งสิ้นและเป็นผู้ครอบครองประเทศอียิปต์ทั้งหมด ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับพระบิดาเจ้าในเช้าวันนี้ขอพระองค์ทรงอวยพรพระวจนะของพระเจ้าให้เรามีความเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์ฝากเวลานี้ไว้กับพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนครับผมอยากจะแบ่งปันเรื่องการเผชิญกับความผิดหวังแบบคริสเตียนนะฮะการเผชิญ กับความผิดหวัง แบบคริสเตียนนะฮะพี่น้องอาจจะเคยมีประสบการณ์นะฮะประสบการณ์ในการผิดหวังนะฮะหลายคนก็อาจจะตั้งความหวังไว้นะฮะตั้งความหวังไว้สูงตั้งความหวังไว้ กับอะไรต่างๆว่าจะเป็นหวังในคนหวังในเรื่องงานหวังในเรื่องเศรษฐกิจหวังในเรื่องการรับใช้พระเจ้าก็ตามแต่บางครั้งความหวังของเราก็อาจจะผิดหวังเหมือนกันบางคนผิดหวังกับคนผิดหวังกับสามีภรรยาผิดหวังกับลูกผิดหวังกับการรับใช้นะผิดหวังกับอะไรต่างๆที่เราคาดหวังแต่เราอาจจะไม่ได้ ตามความหวังของเราหรือความคาดหวังของเรานะพี่น้องนะในอดีตเราอาจจะตอบสนองด้วยความโกรธด้วยความเกลียดชังความโศกเศร้าหรือว่าตอบสนองด้วยความรู้สึก ใช้วิธีการที่ผิดๆในการตอบสนอง เวลาเจอกับความผิดหวังนะฮะซึ่งความผิดหวังนั้นเป็นเรื่องปกตินะฮะเป็นเรื่อง ไม่มีใครสมหวังได้ ตลอด 100% ทุกเรื่องนะฮะในบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะสมหวังได้ตลอด 100% นะผมอ่านหนังสือของ Heart of God อาจารย์ฮอลเนี่ยที่ดูแลโบสถ์ที่สิงคโปร์เขามีคนเป็นหมื่นๆคนนะมีเด็กเยาวชนนะครับเขาก็บอกว่าก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเลี้ยงดูทุกคนสร้างทุกคนได้หมดนะบางครั้งก็มีบางคนที่ ไม่ตอบสนองบางคนที่ทำให้เขาผิดหวังบางคนที่ ลุกขึ้นต่อสู้เขาโจมตีเขาก็มีเหมือนกันนะนี่ก็เป็นการรับใช้นะหรือว่าเลยพอเราหวังอะไรต่างๆที่เราตั้งใจจะทำแต่ว่าปรากฏว่าเราไม่สามารถทำได้นะฮะฉะนั้น เมื่อเราผิดหวังเนี่ยนะฮะเราจะตอบสนองความผิดหวังอย่างไรเราเห็นว่าโยเซฟนั้นนะครับเขาผิดหวังอย่างน้อย3เรื่องนะฮะ อันนี้ยังไม่ได้เข้าประเด็นนะแต่ว่าจะบอกว่าโยเซฟเขาผิดหวังอย่างน้อย3สิ่งก็คือผิดหวังกับพี่ชายนะพี่ชายขายเขานะทั้งที่เขาก็รักพี่ชายนั่นแหละนะฮะแต่อาจจะมี ความเป็นโยเซฟบุคลิกของโยเซฟเองทำให้พี่ชายไม่ชอบนะผิดหวังกับพี่ชายผิดหวังกับเจ้านาย นะเจ้านายที่ ไม่เชื่อใจเขานะเมื่อภรรยาโปติฟา มาชวนเขาไปนอนด้วยใช่ไหมฮะแต่ปรากฏว่า เมื่อเขาถูกใส่ร้ายเจ้านายก็ไม่ได้เชื่อไม่ได้วางใจในเขาผิดหวังกับเพื่อนเพื่อนร่วมคุกนะฮะพนักงานเชิญถ้วยน้ำองุ่น นะก็บอกว่าอย่าลืมเขานะถ้าคุณได้ออกไปแล้วแต่ปรากฏว่าลืมนะฮะเพื่อนคนนี้ก็ลืมโยเซฟโยเซฟก็ต้องติดคุกอยู่อีกระยะหนึ่ง นะมีความผิดหวังเกิดขึ้นในชีวิตของโยเซฟ มากมายหรือโยบเราเห็นโยบก็ผิดหวังนะฮะแบบว่า สูญเสียก็เหมือนกับผิดหวังในสิ่งต่างนะแต่ว่าเขาก็ยังอดทนและสุดท้ายก็ได้รับ พระพรกลับมา เราเห็นว่าโยเซฟเนี่ยเขาตอบสนอง ความผิดหวังอย่างไรบ้างนะครับเรามาดูด้วยกันนะครับเพื่อจะเป็นหลักการของเราด้วยเพื่อเราจะสามารถตอบสนองความผิดหวังที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้นะครับโดยที่เรายังคงมั่นคงแข็งแรงแล้วก็ ไม่หวั่นไหวไป ผ่านความผิดหวังนั้นบางคนผิดหวังก็กลายเป็นซึมเศร้ากลายเป็น ความ เสียใจนะฮะหรือกลายเป็นบาดแผลในชีวิต แต่โยเซฟนั้น เขาไม่เป็นแบบนั้นนะฮะเพราะเขารู้จักกับพระเจ้าพระเจ้าก็ช่วยเขานะทำให้เขาสามารถตอบสนองได้มีการตอบสนองอยู่4สิ่งด้วยกันนะครับสิ่งแรกก็คือโยเซฟยังคงหวังใจในพระเจ้าเสมอนะโยเซฟยังคงหวังใจในพระเจ้าเสมอ นะโยเซฟหวังใจในพระเจ้าถ้าเราอ่าน มันอาจจะไม่ได้บอกเป็นข้ออยู่นะฮะ ในพระคัมภีร์นะว่าอยู่ในข้อไหนแต่ว่าถ้าเราอ่านชื่อของโยเซฟเนี่ยโยเซฟมีความฝันโยเซฟมีความหวังนะฮะเขารู้ว่าพระเจ้าเรียกเขานะเขามีความทะเยอทะยานในส่วนหนึ่งในฝ่ายวิญญาณที่ดีนะฮะนะเขารู้ว่าพระเขาจะเป็นใหญ่เป็นโตแต่ว่าโยเซฟผิดหวังนะแต่เขาก็ยังคงหวังใจในพระเจ้าอยู่นะเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์โยเซฟยังคง รักษาความเชื่อยังคง มีชีวิตติดสนิทกับพระเจ้าไม่งั้นเขาคงไม่สามารถ พยากรณ์หรือว่าช่วยแก้ความฝันของ อะไรฮะนักโทษเพื่อนของเขาได้หรือว่าไปแก้ความฝันฟาโรห์ได้ถ้าเขาไม่ติดสนิทกับพระเจ้าแสดงว่าโยเซฟนั้นมีความหวังใจในพระเจ้าฉะนั้นเมื่อเราผิดหวังนะครับให้เราหวังใจในพระเจ้าในมนุษย์อาจจะหมดหวังไปแล้วในสถานการณ์บางอย่างหมดหวังแต่เรายังสามารถมีความหวังใจในพระเจ้าได้1โครินธ์13ข้อ13ก็บอกว่า ให้เราตั้งอยู่3สิ่งคือความเชื่อความหวังใจและก็ความรักนะ3อย่างเป็นองค์ประกอบในการดำเนินชีวิตฉะนั้นความหวังเป็นเรื่องหนึ่งที่เราจะต้อง มีอยู่ด้วยในใจของเราหวังใจในใครครับหวังใจในพระเจ้าหวังใจมนุษย์ก็โอกาสผิดหวังได้แน่นอนเพราะมนุษย์ไม่ได้สมบูรณ์ นะหรือในเพลงคร่ำครวญบทที่3ข้อ26ก็บอกว่าหวังให้เราหวังใจในพระเจ้า นะท้าทายหนุนใจให้เราหวังใจในพระองค์เยเรมีย์29ข้อ11เยเรมีย์29ข้อ11ก็บอกว่า พระเจ้าให้อนาคตกับความหวังใจกับเราเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพและให้อนาคตกับความหวังใจ นั้นแสดงว่านะครับพี่น้องให้เราเมื่อเราผิดหวังให้เราหวังใจในพระเจ้า อย่าพระเจ้าไม่เคยทำให้เราผิดหวัง เมื่อพระองค์ บอกกับเราแล้วหรือพระองค์สัญญาอะไรไว้กับเราไว้เนี่ยเมื่อเราหวังในพระองค์เนี่ย เรา ได้รับตามความหวังใจนั้น 100% แน่นอนนะแต่เมื่อเราผิดหวังจากโลกผิดหวังจาก คนผิดหวังจากสิ่งที่เราหวังไปแล้วเราไม่ได้ดั่งใจหวังให้เรา เรียนรู้ที่จะเข้ามาอธิษฐานเรียนรู้ที่จะหวังใจในพระเจ้าและคือพอเราหวังใจในพระเจ้าเราก็ยังคงมีความหวังอยู่นะเรายังคง แม้ผิดหวังในบางสิ่งแต่เรารู้ว่าพระเจ้าจะมีบางสิ่งที่ดีกว่าที่จะอวยพรเราหรือดีกว่านั้น ดูแลเราสิ่งที่สองก็คือโยเซฟเผชิญกับความผิดหวังด้วยใจขอบพระคุณนะโยเซฟเผชิญกับความผิดหวังด้วยใจที่ขอบพระคุณ ในข้อที่4ที่เราอ่านไปนะฮะโยเซฟ ก็ ทดสอบพี่น้องนะฮะ มาระยะหนึ่งนะฮะขณะเดียวกันก็สุดท้ายก็เปิดเผยตัวเองว่าตัวเอง เป็นโยเซฟนะครับก็คือนะแสดงเห็นภาพถึงความที่เขานั้น เขาก็รู้อยู่แล้วแล้วเขาก็รู้ว่าเขาควรจะต้องเปิดเผยตัวเองในที่สุด นะแล้วเขาก็ขอบคุณพระเจ้าใช่ไหมฮะเขาขอบคุณพระเจ้าไม่ต้องไปโทษตัวเองนะแต่เขาบอกว่าพระเจ้านั้น ได้เตรียมเขาไว้นะมาที่นี่ก่อนหน้าที่ นั้นแสดงเห็นว่าเขาเผชิญกับความผิดหวังด้วยใจที่ขอบพระคุณ แม้ผิดหวังหลายครั้งแม้ว่าจะไม่ได้ดั่งใจหลายครั้งหรืออาจจะไม่ได้อย่างที่เขาคาดหวัง พอเราฝันโอ้นะเราจะเป็นใหญ่เป็นโตแต่ปรากฏว่าวันนั้น ชีวิตมันสวนกระแสเลยนะฮะไม่เหมือนกับที่ ฝันไว้เลยนะแต่ว่าโยเซฟยังคงขอบคุณพระเจ้านะมีใจการขอบพระคุณ1เทสะโลนิกาบท5ข้อ18จงขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี นะพี่น้องทราบอยู่แล้วอันนี้เอเฟซัสบท5ข้อ20จงขอบคุณพระเจ้าพระบิดาสำหรับสิ่งสารพัดเสมอ สิ่งสารพัดก็แสดงว่าทั้งความผิดหวังด้วย นะฮะนั้นให้เราขอบคุณพระเจ้าในทุกๆสิ่งขอบคุณพระเจ้าใน ทุกกรณีนะครับในวิถีชีวิตของเรา นะเราก็จะรู้ว่า เราก็จะสามารถ รักษาใจของเราแม้ในยามที่เรามีความผิดหวัง ได้นะ ขอบคุณพระเจ้านะอย่างที่โยเซฟบอกว่าพระเจ้ามีแผนการสำหรับเขาเมื่อเขาขอบคุณพระเจ้าเขาก็มองเห็นแผนการพระเจ้ามองเห็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังทรงกระทำอยู่นะฮะอันที่3ครับโยเซฟให้อภัยกับคนที่ทำให้เขาผิดหวัง โยเซฟให้อภัยกับคนที่ทำให้เขาผิดหวัง โยเซฟให้อภัยทุกคนเลยนะว่าจะเป็น โปติฟานะฮะให้อภัยพี่ที่ขายเข้ามา เป็นท่าให้อภัยเพื่อนที่ลืมเขานะฮะเขาก็คงไม่ได้ไปตามจัดการไงทำไมลืมฉันได้อะไรเงี้ยนะแล้วก็ไปจัดการไม่เป็นแบบนั้นแม้เขาจะใหญ่โตแล้วครับนะฮะหรือใหญ่กว่าโปติฟาอีกนะฮะรองจากฟาโรห์เขาก็ไม่ได้ไปทำอะไรที่ เหมือนกับ อะไรฮะแบบตอบแทน ตอบสนองความแค้นของเขาไม่เป็นแบบนั้นแต่เขาให้อภัยครับพี่ชายก็เหมือนกันก็อาจจะแกล้งๆหน่อยนะฮะเรียกว่าทดสอบแล้วก็กันแกล้งๆเล่นๆนะแบบเหมือนกับประมาณว่าให้เหมือนกับมีความรู้แบบเด็ดๆนิดหน่อยบ้างนะฮะให้ลูกพี่ชายรู้สึกได้รับการได้รับบทเรียน บ้างนิดหน่อยนะฮะแต่เขาไม่ได้คิดจะทำร้ายหรือทำสิ่งที่ไม่ดีกับพี่ชายของเขานะเขาก็ทำด้วยความ รักนั่นแหละนะฮะด้วยความรู้สึกที่ ห่วงใยนะฮะและสุดท้ายก็ไปถึงคุณพ่อนะฮะยาโคก็ได้ มาอยู่กับเขานะลูกหลานนะก็ได้รู้จักได้เจอกันนะคนอิสราเอลในเวลานั้นก็ได้มาเจอกันในอียิปต์นั้นแสดงเห็นภาพหนึ่งก็คือเขา มีความให้อภัยกับคนที่ผิดให้ทำให้เราผิดหวัง บางครั้งเราผิดหวังกับคนใช่ไหมฮะ พี่น้องนะฮะสิ่งที่จะช่วยเราไม่ทำให้เรา มีบาดแผลในใจก็คือให้เราให้อภัยกับคนที่ทำให้เราผิดหวัง โคโลสีบท3ข้อ13บอกว่าจงผ่อนหนักผ่อนเบาซึ่งกันและกัน และจงยกโทษให้แก่คนที่ยกโทษแก่กันและกันด้วยนะฮะ เหมือนที่พระเจ้าทรงยกโทษให้กับเรา นะฮะถ้าพระเจ้ามองเรามาเนี่ยนะพี่น้องเราก็ หลายครั้งเราก็ทำให้พระเจ้าผิดหวังมากมายในแต่ละวัน พระเจ้าก็ยังคงให้อภัยเราเสมอใช่ไหมฮะแต่พระองค์ไม่เคยผิดพระองค์ไม่เคยหมดความหวังใจจากเรานะแต่กำลังจะบอกว่าได้ว่าแม้พี่น้องผิดหวังกับมนุษย์นะฮะแต่พี่น้องก็อย่าเพิ่งหมดหวังใจกับเขานะเราให้เราอธิษฐานเผื่อเขาให้เราหวังใจต่อไปตอนนี้เขาทำให้เราผิดหวังแต่วันหนึ่งเขาอาจจะทำให้เราสมหวังก็ได้นะหวังใจกับคนหวังใจกับ อะไรก็แล้วแต่นะฮะยังคงหวังใจต่อไปได้แต่เราหวังใจลึกๆไปกว่านั้นคือหวังใจในพระเจ้าแล้วก็ให้อภัยแม้ในบางครั้งมนุษย์หรือคนนั้นเนี่ยทำให้เราผิดหวัง นะครับพระคัมภีร์ก็บอกให้เราให้อภัยหรือยกโทษให้กับคนที่ ทำผิดต่อเราใช่ไหมฮะมัทธิว6ข้อ12คำอธิษฐานของพระเยซูก็บอกสอนให้อภัยผู้ที่ทำผิด ต่อเราเช่นกันฉะนั้นวันนี้ นะการตอบสนองที่ดีต่อกัน ต่อสิ่งที่ทำให้เราผิดหวังก็คือเราให้อภัยนะครับและสิ่งสุดท้ายนะครับอันที่4 โยเซฟมองหาพระพรที่ซ่อนอยู่ท่ามกลางความผิดหวังนั้นนะครับโยเซฟมองหา พระพรที่ซ่อนอยู่ ท่ามกลางความผิดหวังนั้นโยเซฟก็บอกว่าอย่าโทษตัวเองเลยที่พระเจ้าเรียกที่พระเจ้าให้ข้าพเจ้ามาที่นี่เนี่ยไม่ใช่ความผิดของพี่แต่พระเจ้าทรงเตรียมผมไว้ เพราะว่ามีการกันดารอาหารเพราะว่ามา เพื่อจะช่วยครอบครัวเพื่อจะช่วยประชาชนนะครับแล้วก็เป็นแผนการของพระเจ้านะฮะพระเจ้ามีแผนการที่ซ่อนอยู่ที่ดีแม้ในความผิดหวังอาจจะเกิดขึ้นแต่มันมีอะไรที่ดีกว่านั้นอีกมีพระพรที่ซ่อนอยู่วันนี้เมื่อเราผิดหวังให้เราลองถามพระเจ้าว่าพระเจ้ากำลังสอนอะไรพระเจ้ากำลังมีอะไรที่ดีกว่านี้ไหมพระเจ้ากำลังเตรียมอะไรที่ดีกว่านั้นไหมบางทีเราอาจจะไม่ได้ดังใจหรือผิดหวังไปบางสิ่งบางอย่าง นะที่เราคาดหวังแต่เราไม่ได้อย่างที่เราหวัง นะเราก็ไม่ต้องไปเสียใจนะฮะเสียใจได้แต่อย่าเสียใจนานแต่ว่าให้เรารู้ว่าพระเจ้าคงมีบางสิ่งที่ดีกว่านั้น นะบางคนอาจจะชอบบางคนนะฮะรักเขาแต่ว่าเขาไม่ได้รักเราผิดหวังนะฮะ ปรากฏว่างั้นก็บางทีก็ไม่แน่เราอาจจะได้คนที่ดีกว่านั้นอีกก็ได้ใช่ไหมฮะพระเจ้าทรงเตรียมไว้ นะฉะนั้นบางที เรียกว่าพระเจ้ามีอะไรที่ดีกว่ามีพระพรที่ซ่อนอยู่ นะมีเหมือนมีบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะ ชอบ คนหนึ่งนะฮะปรากฏว่าดีว่ายังไม่ถึงกับแต่งงานไปแล้วนะปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ก็ หลงไปนะฮะแต่เขาก็ได้เจอผู้ชายคนที่รักเขาจริงๆนะก็คือได้รับ พระพรที่ซ่อนอยู่แม้ก็ผิดหวังกับบางคนผิดหวังกับลูกแกะบางทีลูกแกะทำให้เราผิดหวังใช่ไหมนะแต่ว่าเราอย่าหวังใจอธิษฐานเผื่อเขายัง ดูแลเขาต่อไปแต่ขณะเดียวกันเราก็รู้ว่าพระเจ้าคงมีบางสิ่ง ที่จะสอนเขาทำงานในใจของเขานะเพื่อวันหนึ่งเขาจะเติบโตขึ้นมา ได้นะฮะนั้นให้เรารู้ว่ามีพระพรที่ซ่อนอยู่ในท่ามกลางทุกปัญหาที่ หรือท่ามกลางความผิดหวังที่ เรากำลังเผชิญอยู่นะความผิดหวังจึงเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเมื่อเราผิดหวังแล้วเราจะตอบสนองอย่างไร ให้เราตอบสนองอย่างถูกต้องนะโดย4สิ่งนี้นะฮะหวังใจในพระเจ้านะครับแล้วก็เผชิญกับความผิดหวังด้วยใจที่ขอบพระคุณขณะเดียวกันก็ให้อภัยแล้วก็มองดูพระพรที่ซ่อนอยู่ในความผิดหวังนั้น นะไม่ได้บางอย่างแต่อาจจะได้สิ่งที่ดีกว่านั้นเราอยากจะซื้อบางอย่าง โอ้รู้สึกมันดีสำหรับเรามากนะฮะแต่ว่าเราไม่ได้เพราะว่าเงินอาจจะไม่พอหรือว่ามีคนซื้อตัดหน้าไปแล้วนะ ก็ไม่เป็นไรใช่ไหม แต่ว่าพระเจ้าอาจจะมีสิ่งที่ดีกว่าที่เราคิดว่ามันดีแต่พระเจ้าให้เราดีกว่าหรือดีที่สุดให้กับเราไว้แล้วก็ได้นะนั้นเมื่อเรารู้แบบนี้เราก็ทำให้เราบรรเทาหรือว่า เอาชนะความรู้สึกผิดหวังได้นะครับแล้วเรายังคงดำรงชีวิตกับพระเจ้าต่อไปโยเซฟก็ทำให้เขากลายเป็นคนที่พระเจ้าใช้ได้ ชีวิตของเขาจึงได้รับพรแล้วก็เป็นพรต่อคนมากมายเพราะว่าเขาได้มีชีวิตที่ แม้ผิดหวังมากมายแม้ว่าจะเผชิญกับสถานการณ์ที่กดดันหลายสิ่งหลายอย่างแต่โยเซฟก็ยังคงผ่านไปได้เหมือนที่ยกตัวอย่างโยบด้วยนะโยบก็เช่นเดียวกันนะฮะลูกตาย คนใช้ตายนะแล้วก็อะไรฮะมี สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นล้มละลายนะ มี น้องคนหนึ่งเมื่อวานคุยกันนะฮะเขาก็บอกว่า โยบนั้นนะฮะพระเจ้ารู้ว่าโยบเนี่ย เรียกว่า พระเจ้าไม่ได้ทดสอบโยบแต่พระเจ้ารู้ว่าโยบเนี่ยผ่านแล้วผ่านอยู่แล้วนะฮะมารซาตานเนี่ยขอทดลองใช่ไหม พระเจ้าก็ให้ทดลอง ให้มารทดลองโยบเนี่ยคือไม่ได้เป็นการ ทดสอบพระเจ้าไม่ได้ทดสอบให้โยบว่าโยบเอ๊ะ จะผ่านไหมแต่พระเจ้ารู้ว่าโยบจะผ่านอยู่แล้วนะฮะไม่คิดว่าโยบจะพ่ายแพ้เลยนะเหมือนกันเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าพระเจ้ามองเรามาให้เรารู้ว่าพระเจ้าคาดหวังกับเราให้เราผ่านนะผ่านการทดสอบต่างๆฉะนั้นความผิดหวังก็เป็นการทดสอบอย่างหนึ่งในชีวิตคริสเตียนนะที่เราอาจจะผิดหวังก็ได้ไม่เป็นไปตามเป้าไม่สำเร็จอย่างที่เราตั้งใจไว้ก็ไม่เป็นไรเอาใหม่นะฮะหวังใจในพระเจ้าต่อไปให้อภัยถ้าเป็นมนุษย์ก็ให้อภัยเขานะฮะแล้วก็ มองดูพระพรที่ซ่อนอยู่ นะแล้วก็หวังใจต่อไปหวังใจต่อไปในพระเจ้าแล้วก็หวังใจ มนุษย์เนี่ยก็อย่าเพิ่งหมดความหวังใจนะในมนุษย์ก็อาจจะยังคงมีความหวังใจอย่างเช่นเราดูแลคนเลี้ยงดูคนเนี่ยยังหวังใจ ได้แต่มนุษย์ก็เป็นกรณีกรณีไปนะฮะพี่น้องก็อย่างเช่นถ้าไม่ใช่ว่าพรเราก็คงไม่ต้องหวังแล้วนะฮะ บางคนเขาแต่งงานไปแล้วไม่ต้องหวังใจในมนุษย์ถ้าเราผิดหวังจากคนรักอะไรเงี้ยนะ เขาเปลี่ยนไปแล้วแต่งงานไปแล้วก็ไม่ต้องไปหวังใจแล้วไปหวังใจในพระเจ้าแล้วก็เดี๋ยวพระเจ้าจะให้คนที่ดีที่สุดกับเรานะแต่ถ้าเป็นลูกแกะอะไรเงี้ยเราอย่าเพิ่งหมดความหวังใจแล้วก็ตัดเขาออกไปเลยแล้วก็ไม่เอาละอะไรเงี้ยนะแล้วก็เลิกเลี้ยงดูเลิกสอนก็อย่าเพิ่งเป็นแบบนั้นแต่หวังใจในพระเจ้าต่อไปนะครับในเขาต่อไปให้เราฐานด้วยกันนะครับขอพระเจ้าให้เรา ตอบสนองความผิดหวังอย่างถูกต้องนะครับเราฐานด้วยกันเราขอบคุณพระองค์พระบิดาเจ้าในเช้าวันนี้ที่เราได้ใช้เวลาร่วมกันขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าขอให้ข้าพระองค์ตอบสนองความผิดหวังต่างๆอย่างเหมาะสมตามแบบพระคัมภีร์ตามแบบฉบับของคนที่รู้จักพระเจ้าขอให้เราที่จะ ขอบคุณพระองค์มองส่วนดีและรู้ว่าเราหวังใจในพระองค์ได้แม้เราอาจจะผิดหวังในสถานการณ์บางอย่างแต่เราจะมองดูพระองค์และเพื่อชีวิตของข้าพระองค์จะดำเนินต่อไปอย่างมั่นคงแข็งแรงขออวยพรพี่น้องทุกคนในการดำเนินชีวิตในการรับใช้ในการทำงานการทำธุรกิจต่างๆให้เจริญรุ่งเรืองการค้าขายการเรียนหนังสือของเด็กๆน้องๆเยาวชนให้มีสติปัญญาจากพระเจ้าขอฝากกันและกันไว้กับพระเจ้าปกป้องเราจากอันตรายทั้งสิ้นด้วยเราขอบคุณพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับเจอกัน